เฮือนป้อคำอ้ายแม่จันบาล วงศ์ชัย หมู่ 14 ตำบลศรีดอนชัย อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ เป็นเฮือนของผู้ใหญ่บ้านด้วยครับ เป็นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ด้วยนะครับ
อยู่ไปลุ่มน่ะ
นี่อยู่ใต้ถุน
ใต้ถุนบ้าน เดี๋ยวมันสบาย ขึ้นมาอยู่ตึงบนบ้านนะ มันง่ายเลย วันนี้ต้องลุ่มเขาก็เก็บโคยไปจังเลย มันยีบด้วย แล้วก็ทีนี้มันขวางด้วย แล้วทีนี้มันก็ขวางด้วย อ๋อ น้ำไง ก่อนนะ น้ำ
หางน้ำ
หางน้ำ หางน้ำเนี่ย อันนี้หางน้ำ อันนี้
อันนี้
อันนี้จาน
จาน แต่ก่อนนี่มันก็เพลง
จานไว้เนี่ย ซักล้างนะ
เอาที่อันนะ มันเพลงกันกับเขาจัง อ๋อ ก่อนแม่กับเขาอยู่นี่ ก็มันมีตู้หิ้งอยู่นี่ อ๋อนะ
อ๋อ ตู้หิ้งนี่
เออ อ๋อนะ
แล้วนี่
อันนี้ต่อเติมมาได้ พอดีเอาไม้มาไว้บ่ได้ พอดี อ๋อ ผมเรือไม้สักนะ มันก็เก็บไป มัน นี่ ว่าติดกับกันเนี่ย พอดีเอามาต่อเติมมาได้
อันนี้ตู้กับข้าวสมัยก่อน
สมัยเก่า พอผ้าเขานักสิ ผ้าก็ขึ้นเถา
ไม้นี่เอาไว้จะใด
เมื่อไอ้นี่เปิ้นเอาไว้ ของอันในบ้านนี่ก็ที่ต่อผ้าเนี่ย
ต่อผ้า
อ๋อ ต่อผ้าเนี่ย เปิ้นฮ้องว่า
เปิ้นฮ้องไม้หยังอะ ไม้ดอกนะ
ไม้ดอก ไม้ชะแลว
ไม้ดอก เปิ้นเอาไม้เป็น เอาใส่มันที่เป็นดอก เป็นดอก เก็บดอก นี่มันง่าย
อ๋อ มันหนูกินข้าวเฮาเนาะ
เออ มันหนูเรียกโลกเขาไปกินตึงกัน จะขายใส่วะน่ะ น่ะ เสาไม้แงะน่ะ เสาที่เป็นไม้แงะนี่ ไม้แงะหรือไม้ตึงนี่แหละ สองอย่างนี่นะ ไม้นี่นะ
ใส่เตามือ เตา
มือ มือเตา
อันนี้ยอดฝีมือขนาดเนาะ เนาะ
โอ้ แต่ก่อนเนาะ เป็น นี่ทำมันไอ้เนี่ย ไอ้อะไรนะ เตาไฟมันนี่เจ้
อ๋อ เมื่อก่อน
เตาไฟมันอยู่นี่ เตาไฟ นี่ อันนี้เลยเจาะออกนะ เป็นกับเขาแต่ก่อนนะ เป็นเตาไฟเลย
อ๋อ
เลย ใหญ่เป็นข้างนอก
เมื่อก่อนเป็นเตาไฟ
เตาไฟอยู่นี่ มันอยู่ในบ้านนี่นะ มันอยู่เลย <laughs> คู่กันนะนักอะ
แล้วก็เปิ้นจะมีห้องนอนของป้อแม่อยู่ฝั่ง
เราพูดนะ ดู
อ๋อ
นี่ครับ อันนี้ ชัดๆ ว่าเป็นลูก
เปิ้นเอาไว้ข้างเดียวกะ หรือว่าสองข้าง
เพราะปูนแดนมันสองไง
อ๋อ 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 <laughs> เออ แล้วส่วนไหว้พระจะไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ ก็อยู่ที่อันเนี้ย มันตก
อาจารย์ครับ พี่ ตังเพเปิ้นจะมีหิ้งของบรรพบุรุษก่อ มีก่อ ตังเพมีก่อ บ้านเฮา บ้านเฮาถือก่อ
มันมีอยู่ มันมี กะ เจ้าเฮือนน่ะพอดีนะ
อ๋อ อ๋อ เปิ้นจะเก็บไว้ในเฮือนเนาะ
มันได้ที่ของนอนน่ะ มันมี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาไว้ที่เจ้าเฮือนเนาะ สั่งก่อยเขาก็เป็นบอกกล่าวเจ้าเฮือนนะ
อ๋อ เจ้าเฮือน
เฮือน เอาที่ทำที่การอย่างต่างๆ เนี่ย เขาก็มาไหว้เจ้าเฮือนบอกว่า เออ มันจะมีการมีงานหยังกะ นะ เขาก็ขอเจ้าเฮือน น้องขอโทษขออภัยที่สิรบกวนอะไรสั่งก็ว่ากันไปนะ
ถ้าจะมีเขยมีไปนี่ก็แจ้งเนาะ
ก็เปิ้นทำว่าบอกมากล่าวตัวเองนะ มากล่าวถ้าว่าเอาบอกนี่มันยังว่านะ มันก็ ที่จะเฮือนบ่อนุญาตลูก
<laughs> ครับครับ
กูมันนอนมาสั่งพุ่มยังพุ่มก็ยังเขามาบ้านกูก็บอกเจ้าเฮือนเปิ้นมาอาศัยอยู่
ครับผม
บ่ปองดูแลเปิ้นน้องนี่
พ่อหลวงนี่เฮือนหลังใหญ่ขนาดเลยนะ เพราะคนทางเพชรนี่เฮือนหลังใหญ่เกือบเต้าๆกันเลยนะ
บอกมันแต่ก่อนมันคนอยู่ลายไงแต่ก่อนเลยแบบแปลงมันใจ
อ๋อ <laughs> มาใช่คนรวยเนาะแต่มันอยู่หลายเนาะ
เอออยู่ลาย มันเนาะเตียงไงแค่นี้เพราะว่า
เออ
แต่ก่อนมันต้องดูมันมีน่ะมันก็อยู่กับตึ้ง
มี ก่อนนี่
นี่ ก็อยู่กับตึ้งมันหมดนั่นแหละ